วันนี้นะครับเปิดจองซื้อหุ้นกู้บริษัท ซีพี ออลล์ จำกัดมหาชนนะครับหรือเรารู้จักกันในนาม เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับที่มีอยู่ทั่วทุกหัวระแหงนะครับโดยหุ้นกู้มีทั้งหมด สี่ ชุดโดยประมาณนะครับอายุ ชุดที่มากสุดคืออายุ สิบ ปีอัตราดอกเบี้ย สามจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับเปิดจองซื้อ สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองห้าหกเจ็ด นะครับเสนอขายประชาชนเป็นการทั่วไปด้วยนะครับระดับหุ้นกู้ เอ เอ ลบนะครับเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกัน บริษัท ซีพี ออลล์ จำกัดมหาชนยื่นร่างแบบแสดงรายการต่อสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์หรือกลต.โดยคาดว่าและโดยคาดว่าจะออกและเสนอขายหุ้นกู้ไม่ด้อยสิทธิ์จ่ายดอกเบี้ยทุกๆหกเดือนเสนอขายประชาชนเป็นการทั่วไปโดยให้บุคคลธรรมดาที่เป็นผู้ลงทุนสถาบันต้องจองซื้อในฐานะผู้ลงทุนทั่วไปเท่านั้นนะครับ เปิดให้จองซื้อวันที่ สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองห้าหกเจ็ด นั่นเอง บริษัท ซีพี ออลล์ จำกัดมหาชนนะครับเสนอขายหุ้นกู้จำนวน สี่ ชุดด้วยกันชุดที่หนึ่งนะครับอายุ สี่ ปี สี่ วันอัตราดอกเบี้ยนะครับสูงถึง สามจุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเสนอขายไม่เกินนะครับ หนึ่งล้านห้าแสนหน่วยคิดเป็นมูลค่าไม่เกิน หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาทครบกำหนดไถ่ถอนปี สองห้าเจ็ดหนึ่ง ชุดที่สองหุ้นกู้อายุ ห้า ปีอัตราดอกเบี้ยคงที่ร้อยละ สามจุดสอง ต่อปีนะครับเสนอขายไม่เกิน สี่ล้านห้าแสนหน่วยคิดเป็นมูลค่าไม่เกิน สี่พันห้าร้อย ล้านบาทครบกำหนดไถ่ถอนปี สองห้าเจ็ดสอง ชุดที่สามหุ้นกู้อายุ แปด ปีอัตราดอกเบี้ยคงที่ร้อยละ สามจุดห้าห้า ต่อปี เสนอขายไม่เกิน สองล้านหกแสนหน่วยคิดเป็นมูลค่าไม่เกิน สองพันหกร้อย ล้านบาทครบกำหนดไถ่ถอนปี สองห้าเจ็ดห้า ชุดที่สี่หุ้นกู้อายุ สิบ ปีอัตราดอกเบี้ย สามจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเสนอขายไม่เกิน สี่ล้านหกแสนหน่วยคิดเป็นมูลค่าไม่เกิน สี่พันหกร้อย ล้านบาทนะครับครบกำหนดไถ่ถอนปี สองห้าเจ็ดเจ็ด นะครับมูลค่าตาไว้หน่วยละ หนึ่งพัน บาทราคาเสนอขายหน่วยละ หนึ่งพัน บาทนะครับสี่ชุดนะครับรวมกันเสนอขาย สิบสาม ล้านหน่วยคิดเป็นมูลค่าไม่เกิน หนึ่งหมื่นสามพัน ล้านบาทเสนอขายต่อประชาชนเป็นการทั่วไปนะครับโดยให้บุคคลธรรมดาที่เป็นผู้ลงทุนสถาบันจองซื้อในฐานะผู้ลงทุนทั่วไปเท่านั้นนะครับ โดยโครงการนี้นะครับอยู่ภายใต้โครงการตราสารหนี้ของบริษัท ซีพี ออลล์ จำกัดมหาชนนะครับปี สองห้าหกเจ็ด รวมถึงนะครับโครงการหุ้นกู้ของบริษัท ซีพี ออลล์ จำกัดมหาชนปี สองห้าหกเจ็ด เช่นเดียวกันนะครับวงเงิน สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน ล้านบาทนะครับโดยจะออกเสนอขายในรอบ สอง ปีนะครับ อันดับความน่าเชื่อถือของหุ้นกู้ เอ เอ ลบนะครับแนวโน้มโดยบริษัททิสเรตติ้งจำกัดเมื่อวันที่ ห้า กรกฎาคม สองห้าหกเจ็ด นะครับระยะเวลาการจองซื้อหุ้นกู้ สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองห้าหกเจ็ด ผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้ธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชนนายทะเบียนหุ้นกู้ธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชนผู้จัดการการจำหน่ายหุ้นกู้ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชนธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชนธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชนธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชนนะครับเรามาดู fact sheet กันหน่อยดีกว่านะครับ fact sheet หุ้นกู้ตัวนี้ระดับความเสี่ยงอยู่ที่อันดับสองในแปดอันดับความเสี่ยงก็ถือว่าเสี่ยงต่ำนะครับ ความเสี่ยงของผู้ออกหุ้นกู้นะก็เป็นความเสี่ยงแบบเดิมๆนะครับก็คือหนึ่งความเสี่ยงในกรณีที่หากมีการถูกยกเลิกเครื่องหมายการค้า เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับนะย่อมส่งผลกระทบนะครับต่อบริษัทเป็นนัยสำคัญนะเหมือนกับเป็นเหมือนกับเป็นเรื่องเกี่ยวกับแบรนด์นะครับสองความเสี่ยงจากความผิดพลาดหรือขัดข้องของศูนย์กระจายสินค้าและเส้นทางขนส่งหากมีความผิดพลาดหรือขัดข้องของศูนย์กระจายสินค้าหรือเส้นทางขนส่งถูกปิดหรือตัดขาดอย่างรุนแรงเกิดขึ้นย่อมส่งผลเสียหายต่อยอดขายสินค้าร้าน เซเว่น อีเลฟเว่น และโอกาสทางธุรกิจตามกลยุทธ์ที่กำหนดไว้จนส่งผลกระทบในทางลบต่อผลประกอบการนะครับได้ สาม ความเสี่ยงจากความผิดพลาดหรือขัดข้องของระบบเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับสนับสนุน โอ ทู โอ นะครับ หากเกิดเหตุขัดข้องนะครับที่สำคัญเช่นระบบ การระบบการขายสินค้าร้านและบริการขายออนไลน์ระบบจัดการบริหาร ในร้านนะครับระบบสั่งและส่งสินค้าเป็นต้นย่อมส่งผลเสียหายต่อโอกาสนะครับทางธุรกิจ และการสร้างความประทับใจที่ดีกับลูกค้าในร้าน เซเว่น อีเลฟเว่น และส่งตรงไปถึงบ้านนะครับซึ่งผลกระทบนี้กระทบต่อบริษัทนะครับไม่เป็นไปตามเป้าหมายนั่นเอง สี่ ความเสี่ยงจากการเปลี่ยนแปลงกฎหมายและนโยบายภาครัฐบริษัทอาจได้รับผลกระทบจากธุรกิจจากการออกกฎระเบียบนะครับข้อบังคับใหม่หากบริษัทไม่ทำการติดตามสถานการณ์นะครับเตรียมความพร้อมให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลงก็อาจจะกระทบต่อธุรกิจและความสามารถในการแข่งขันนะครับ ห้า ความเสี่ยงจากการพึ่งพิงการออกตราสารหนี้เป็นหลักเนื่องจากสัดส่วนของตราสารหนี้ร้อยละหกสิบเก้าของหนี้สินที่มีภาระดอกเบี้ยทั้งหมดนะครับอย่างไรก็ตามตัวบริษัทเองยังมีวงเงินระยะสั้นกับสถาบันทางการเงินรวมถึงมีความสามารถในการเข้าถึงแหล่งเงินทุนอื่นๆอีกหลายช่องทางก็เลยไม่ค่อยมีผลกระทบในด้านนี้นะก็ประมาณนี้เดี๋ยวผมมีทิ้งลิงก์ไว้ให้สามารถเข้าไปดูได้นะครับคำเตือนนะครับก่อนตัดสินใจลงทุนผู้ลงทุนต้องใช้วิจารณญาณในการพิจารณาข้อมูลรายละเอียดเกี่ยวกับผู้ออกตราสารหนี้และเงื่อนไขของตราสารหนี้นะครับรวมทั้งความเหมาะสมในการลงทุนและความเสี่ยงที่เกี่ยวข้องเป็นอย่างดีการมีผลใช้บังคับของแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนนี้ มิได้เป็นการแสดงว่าคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ คณะกรรมการกำกับตลาดทุน หรือสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์แนะนำให้ลงทุนในตราสารหนี้ที่เสนอขาย หรือมิได้เป็นการประกันราคาหรือผลตอบแทนของตราสารหนี้ที่เสนอขาย หรือรับรองความครบถ้วนถูกต้องของข้อมูลในแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนนี้แต่อย่างใด ทั้งนี้การรับรองความครบถ้วนถูกต้องของข้อมูลในแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนนี้เป็นความรับผิดชอบของผู้เสนอขายตราสารหนี้ หากแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนมีข้อความหรือรายการที่เป็นเท็จหรือขาดข้อความที่ควรต้องแจ้งในสาระสำคัญ ผู้ถือตราสารหนี้ที่ได้ซื้อตราสารหนี้ไม่เกินหนึ่งปีนับแต่วันที่แบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนนั้นมีผลใช้บังคับ มีสิทธิ์เรียกร้องค่าเสียหายจากบริษัทหรือเจ้าของตราสารหนี้ได้ตามมาตรา แปดสิบสอง แห่งพระราชบัญญัติหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ทั้งนี้ภายในหนึ่งปีนับแต่วันที่ได้รู้หรือควรรู้ว่าแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนเป็นเท็จหรือขาดข้อความที่ควรต้องแจ้งในสาระสำคัญ แต่ไม่เกิน สอง ปีนับจากวันที่แบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนมีผลใช้บังคับ ผู้ลงทุนสามารถที่จะตรวจสอบ หรือขอสำเนาแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนได้ที่ศูนย์สารสนเทศตลาดทุน สำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ สามสามสามทับสาม ถนนวิภาวดีรังสิต แขวงจอมพล เขตจตุจักร กรุงเทพมหานคร หนึ่งศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์ ในทุกวันทำการของสำนักงาน เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกา และ สิบสามนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา หรือทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เซ็ต ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช คำเตือน การลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนต้องศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุนทุกครั้งและก็ทุกประเภทด้วยนะครับ